กองไว้ให้หมดแล้วเนี่ย
รังต่อ ของหากินยาก อาหารชั้นสูง ตัวมัน นี่ตัวมัน เราก็ไม่เคยกิน เห็นแต่ อยู่ในตลาด อยู่สูงมากเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกอง
ฮะ
รังต่อ
หมดแล้ว มองขึ้นไปไม่เห็น
เขานิยมเอาไปทำเป็นกับข้าวนะ
ทางแล้ว
เป็นกับข้าวไป เราก็กินไม่เป็นซะด้วยสิ